ครับหลวงพ่อพรหมมีนามว่าหลวงพ่อพรหมติสะเทโว ท่านเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ได้รับสมญานามว่าเหนียวสุดเมืองกรุงเก่านะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีพระองค์ไหน ได้รับสมญานามนี้นะครับเพราะว่าด้วยตามประวัติท่านเนี่ยวัตถุมงคลที่หลวงพ่อพรหมท่านปลุกเสกไว้เนี่ยได้รับคำล่ำลือถึงด้านความเหนียวแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยเป็นที่หนึ่งติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับประวัติท่านนะครับท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรงดงามนะครับแล้วก็ท่านได้ร่ำเรียนวิชามาหลายสายนะครับโดยตัวองค์ท่านเองนะครับ มีบิดาชื่อ พ่อปู่สุวรรณนะครับหรือว่าที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าพ่อปู่สุวรรณก็เป็นต้นตำรับนะครับเป็นสายตรงเรียนวิชามาจากขัวตาแสงวัดเสากระโดนนะครับโดยหลวงพ่อพรหมนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2456 นะครับและท่านได้ บวชนะครับในปีพ.ศ. 2479 ในช่วงที่อายุ 23 ปีก่อนหน้าที่ท่านจะบวชเป็นพระนะครับท่านก็ได้มีวิชาติดตัวแล้วนะครับโดยศึกษาจากโยมพ่อนะครับก็คือพ่อปู่สุวรรณเรานี่แหละซึ่งเป็นพ่อร่ำเรียนมาจาก หลวงขัวตาแสงวัดเสากระโดนซึ่งเป็นเกจิชื่อดังในยุคนั้นนะครับโดยก่อนที่จะบวชเนี่ยก็ได้ไปทำงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ช่วงนั้นนะครับก็มีการปลุกเสกของนะครับให้กับเพื่อนฝูงด้วยนะครับหลังจากที่บวช นะครับโดยบวชเมื่อช่วง ปีพ.ศ. 2479 ในช่วงวัย 23 ปีนะครับท่านก็ได้มีการเรียนนะครับศึกษาเพิ่มเติมจากอีกหลายอาจารย์เลยนะครับโดยเฉพาะนะครับหลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อปู่สุวรรณแล้วนะครับหัวตาแสงแล้วที่เป็นต้นตำรับนะครับท่านยังไปศึกษาวิชาสายหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับหลวงพ่อสุขวัดคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อฟักวัดทำเลไทยรวมถึง หลวงพ่ออ่ำวัดงิ้วงามจังหวัดลพบุรี จึงทำให้หลายวิชาแขนงต่างๆ ที่หลวงพ่อพรหมท่านไปศึกษาเนี่ยท่านรวบรวมมาบรรจุไว้ในตัวท่านเองนะครับ แล้วก็ได้มีการ ปลุกเสกวัตถุมงคลจำนวนมากครับผม สำหรับดั้งเดิมนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับท่านโดดเด่นในเรื่อง การสักยันต์ นะครับเริ่มแรกเลยนะครับ ยันต์ต่างๆ ที่หลวงพ่อพรหมได้เขียนมาเนี่ยจะเป็นยันต์เรียกว่ายันบรมครูนะครับ เป็นยันชั้นสูง มี พระเกจิในประเทศไทยไม่กี่รูปนะครับที่ใช้นะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าถ้าวิชาไม่ถึงวิชาไม่แก่กล้าพอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ยันลักษณะนี้ได้นะครับสำหรับยันของหลวงพ่อพรหมนะครับที่ได้รับคำล่ำลือเลยนะครับ ก็คือยันกลุ่มพระนารายณ์ครับยันนารายณ์ของหลวงพ่อพรหมเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ได้รับ ความนิยมเนี่ยในเหรียญต่างๆเนี่ยมากนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น ยันนารายณ์เส้นนะครับ หรือว่านารายณ์หนึ่งเนี่ยสร้างในปีพ.ศ. 2509 นะครับ เรียกว่านารายณ์เส้น นารายณ์สองนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2516 เรียกว่ายันนารายณ์ออกศึกนะครับ นารายณ์สามก็คือนารายณ์ทรงเมืองออกในปีพ.ศ. 2521 แล้วก็นารายณ์สี่นะครับ เป็นยัน นารายณ์ทรงสมุทรออกในปีพ.ศ. 2526 นะครับ แล้วก็มายันนารายณ์เหยียบเมฆนะครับ ในปีพ.ศ. 2526 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มายันนารายณ์ทรงครุฑนะครับ ออกในปีพ.ศ. 2531 แจกในปีพ.ศ. 2532 อันนี้ก็เป็นกลุ่ม ยันนารายณ์นะครับที่โด่งดังนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมียันเก้ายอดนะครับ ออกในปีพ.ศ. 2516 ด้วยนะครับ เป็นเหรียญไข่ก็ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงนะครับ แล้วก็เป็นที่สอดแสวงหาของคน นิยมพระเครื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมียันอีกถึงยันนะครับ ที่เป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อพรหมนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มยันสิงห์นะครับ ยันสิงห์นะครับก็จะมีสิงห์เส้นนะครับ เน้นในเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ เหรียญที่มียันสิงห์เส้นนะครับ อาทิเช่นเหรียญนพเก้าปี 2517 นะครับ เหรียญนี้นะครับได้รับคำร่ำลือว่าเหนียวที่สุดใน3โลกนะครับ ถือเป็นเหรียญที่ประสบการณ์มากมายนะครับ แล้วก็เป็นที่ได้รับคำร่ำลือ เป็นที่ได้รับการยอมรับจากเซียนพระระดับประเทศหลายท่านนะครับ เช่น คุณเซียวัดหนังหรือว่าเฮียเซียวัดหนังเนี่ยท่านยอมรับในเหรียญนพเก้าปี 2517 เป็นอย่างมากนะครับ เหรียญนพเก้านะครับได้รับคำร่ำลือว่า เหนียวที่สุดใน3โลกนะครับ ด้านหนึ่งนะครับก็คือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พยานอันตรายต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ มาย่ำกลายนะครับคนที่ห้อยเหรียญนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าจากคมอาวุธนะครับ เหนียวด้านที่2นะครับก็คือว่ามีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับ ไปโดนฟ้าผ่าแล้วไม่เสียชีวิตนะครับ ส่วนเหนียวด้านที่3ก็คือเหนียวจากอำนาจท้าทายนะครับ โดยพระเซียนพระท่านหนึ่งเนี่ยได้มีการทดลองนะครับ ใช้ปืนยิงนะครับ ไปที่เหรียญนะครับ แต่ก็ปรากฏว่ายิงไม่ออกนะครับ จึงทำให้ประสบการณ์ต่างๆของเหรียญนพเก้าปี 2517 เนี่ยเป็นที่ร่ำลือนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเหรียญที่เป็นสิงห์ มหาเสน่ห์นะครับในปี 26 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นยันสิงห์นะครับ แต่ว่าเน้นไปในเรื่องพุทธคุณเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยม นะครับ ตามประวัติท่านบอกว่าสิงห์ของหลวงพ่อพรหมเนี่ยเป็นสิงห์มหาเสน่ห์ด้วยนะครับ ก็จะมี2ยันเกี่ยวกับยันสิงห์ครับผม